ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งโปรแกรม G-Chat นะครับที่สพทได้กำหนดให้เราดำเนินการติดตั้งเพื่อใช้ทดแทน ไลน์ นะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับเราก็จะไปที่ Google Chrome นะครับเราเซิร์ช Google Chrome แล้วเปิด Gmail นะครับอันนี้เปิด Gmail หลังจากนั้นเราก็ เปิด นะครับ เพื่อเข้าสู่ username ซึ่ง สำนักงานเลยเขตสองเนี่ยได้กำหนดขึ้นมาไว้ให้แล้วนะครับ ผมก็จะลองนะครับ แล้วก็ next ต่อนะครับอันนี้ต้องเป็น assign เลย สอง dot go dot th นะครับแล้วก็ next ต่อ หลังจากนั้นก็ใส่ password นะครับที่กำหนดมาให้ นะครับ ตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการผิดพลาดหรือ error ในลักษณะของการ ระบบการป้องกันนะครับอันนี้เราก็ ใส่ตัวเดิมไปนะครับ ใส่ตัวเดิมที่ password ที่ สำนักงานเลขเขตสองได้มอบไปให้ วันนี้เราก็ใส่ ตัว เหมือนกับลักษณะที่ว่าเป็นการป้องกัน ในการโจมตีหรือว่าเป็นลักษณะของ สปายแวร์หรือพวกต่างๆนะครับอันนี้เราก็ใส่ตามตัวอักษรตัวที่เขากำหนดมานะครับเราก็ต่อ นะครับเมื่อขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าเขายินดีต้อนรับเราละแล้วก็ accept ไปนะครับ เมื่อ accept ตรงนี้มาก็ต้องเปลี่ยน password ทันทีนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยน password ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากการเป็นการป้องกัน นะครับ เป็นการป้องกันว่า ให้คนอื่นมาใช้นะครับ ก็ เอา ง่ายๆนะครับ หรือว่าท่านเองก็จะจำได้เลยก็ รู้สึกว่ามัน ใช้ได้นะครับนี่ก็ อ๋อนี่ต้องทำนะครับเพราะเนื่องจากว่า ตัวนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวอักษรไม่ตรงกัน เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมก็จะดำเนินการ เข้าสู่ อันนี้เป็นเมลนะครับ ให้ท่านเลือกตัวแรกนะครับแจ้งบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านแอปพลิเคชัน G-Chat นะครับนี่เราก็เข้าไปดูนะครับอันนี้ก็เขียนยินดีต้อนรับ ชื่อนะครับคนที่จะเข้าไป หลังจากนั้นตัวที่ท่านจะนำไปใช้คือตัวนี้นะครับรหัสผ่านนะครับตัวนี้รหัสผ่านที่อยู่บน นะครับตัวนี้ท่าน สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับทีนี้ท่านสามารถเข้าไปใช้ผ่านแอปพลิเคชันได้ที่นี่ดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ท่านก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่นี่แล้วก็มีคู่มือต่างๆให้ท่าน สมมติว่าตอนนี้ ผมจะเข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วก็ยอมรับ แล้วก็ดาวน์โหลด สมมติว่าตอนนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อดาวน์โหลดปั๊บนี่ติดตั้งแล้วนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ G-Chat นะครับทีนี้เราก็เปิด ทีนี้ผมก็จะเข้าสู่ ตัวที่ผมจำเป็นจะใช้นะครับ นี่ นะครับตัวนี้นะครับทีนี้ผมก็จะใช้ ตัวที่ผมเข้าสู่ตรง นี้ นี้นะครับ ความรวดเร็วนะครับ ตัว เมื่อกี้ตัวที่ผมเข้าไปนะครับ password ก็อยู่ตรงนี้ที่บอกนะครับ ผมก็ copy ลองวางดูนะครับ มันจะทำงานไหมนี่ เมื่อทำงานแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ อันดับแรกที่ท่านต้องทำนะครับอันดับแรกก็คือคลิกที่รูปภาพนะครับรูปภาพที่เป็นชื่อตัวเองนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คลิกนะครับแล้วก็ edit profile นะครับตรง edit profile เนี่ยเขาจะให้เปลี่ยน password ซึ่งเราไม่ต้องไปจำให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ใช้ password ที่ที่เรา copy มานะครับเข้าสู่แล้วเราก็มาคีย์ ตรงนี้นะครับคีย์ในเรื่องของ password ใหม่สมมติว่าผมใช้อย่างง่ายๆนะครับ เพื่อการใช้งาน นะครับต่อไปนะครับแล้วเราก็สั่ง save แล้วก็ถูกเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เวลาการใช้งานนะครับ ก็ไปดูในคู่มือนะครับ อันนี้ก็จะมี ของเลยขีดสองซึ่งมีสมาชิกพวกเราอยู่แล้วนะครับอันนี้ เราก็สามารถ เข้าไปใช้งานตามคู่มือนะครับ หรืออาจจะเป็นการ ส่งสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยเขาจะมีให้เลยนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ นะครับ ลองดูนะครับลองไปใช้ดู นะครับก็จะมีชื่อนะครับชื่อของคนที่เขียนนะครับถ้าเราเปลี่ยนรูปภาพเราก็สามารถเปลี่ยนได้ เลย เช่นตัวนี้นะครับ edit profile เหมือนเดิมนะครับ เมื่อขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะครับสมมตินะครับสมมติ พอดีผมไม่มีภาพ ที่เป็น นะครับ ถ้าหากใส่คนอื่นไปเดี๋ยวจะ เราไม่เตรียมภาพไว้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ